สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนค่ะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันนะคะ ก็เอาไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ สำหรับในเรื่องของดวงดาวของชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกว่าในดาวประจำตัวคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนเนี่ยได้ตำแหน่งดีมาก ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค และอยู่ในเรือนลาภะด้วย <laughs> สองเด้งนะ แล้วก็ เออดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ย นะคะ ก็ไปอยู่ในเรือนนั้นเหมือนกัน ไปอยู่ในเรือนลาภะเหมือนกัน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี จะไม่ให้ดีได้ไงอะนะคะ คือมันดีมากจริงๆนะคะ ในส่วนของการทำงาน นะคะ ในส่วนของเรือนการงานยังมีมฤตยูอยู่ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าในเรื่องของงานมันอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหรือมีความผันผวนบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทุกเดือนหรือหรือตลอดนะคะ ซึ่งส้มก็มองว่าจะเป็นในช่วงบางจังหวะเวลาเท่านั้น วิธีการนะคะ ที่จะทำให้คุณไม่ต้องเจอกับเรื่องผันผวนเกี่ยวกับเรื่องการงานคือ คุณจะต้องเป็นคนที่เปิดหูเปิดตาและเรียนรู้และปรับตัวเองให้เข้าสมัยอยู่เสมอค่ะ คุณถึงจะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะคะ เออ หลายคนอาจจะมีไอเดียใหม่ๆในเรื่องของงานอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งถือว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยที่จะทำให้คุณได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำให้ในเรื่องการงานของคุณเนี่ยนะคะ มันเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ โอเค มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของงานก่อนนะคะ ใบแรกคือสิบเหรียญ สิบเหรียญนะ ใบแรกอะนะคะ คือแบบมาดีมาก มาเต็มมาก งานที่เกี่ยวกับออนไลน์ เกี่ยวกับต่างประเทศนะ เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา อสังหาริมทรัพย์ การเงินนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของที่ดินอะไรต่างๆนะคะ ดีมาก ได้เจอกับสังคมใหม่ๆ ได้โอกาสใหญ่ ได้โอกาสใหญ่นะ โอกาสใหม่ โอกาสใหญ่ ดีลธุรกิจ ใครทำธุรกิจนะ จะมีการดีลธุรกิจกับ คนที่ มีธุรกิจอาจจะใหญ่กว่า แล้วเขาก็อยากมาดีลกับเรา คือเป็นการได้เปิด เปิดโอกาสตัวเอง สู่โลกกว้าง บอกแบบนี้เลย แม้กระทั่งคนที่ทำงานประจำ ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่ หัวหน้างานจะ support เรา ให้เราได้ไปเจอคนหมู่มาก ได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้หลักสูตรอะไรเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตัวเอง แล้วได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้น ดีมากค่ะ บอกเลย นะคะ The Star เป็นไง <laughs> มีแต่ไพ่ดีอ่ะ นี่คือไพ่ของ เอ่อ ดาราอินฟลูเอนเซอร์ ใครทำงานอื่นๆนะ ถือว่ามีชื่อเสียงในแวดวงที่คุณทำ ได้รับการยอมรับ มีเสน่ห์ ใครอยาก ใครก็อยากทำงานร่วมด้วย นะคะ มองว่าไพ่ใบนี้คือแบบ มันเป็นไพ่ชื่อเสียงโด่งดังอะ พูดได้ง่ายว่าชาวสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนาเนี่ย ทั้งรวยทั้งดังอะ บอกแบบนี้เลย นะคะ พื้นดวงดีๆ ทั้งรวยทั้งดัง นะคะ คุณเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะ ลึกๆแล้วอะชาวสิงห์อะ แม้ว่าจะดูเป็นคนที่แบบ เอาจริงเอาจัง นะคะ เอ่อ มีความเป็นหัวหน้าสูง แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนลึกๆอะ ขี้ใจอ่อน และไอ้ความใจอ่อนตรงเนี้ย เราอะปล่อยผ่าน สามถ้วยหัวกลับ คนที่เขานินทาเราไม่ชอบเรารวมกลุ่มกันไม่โอเคกับเรามีนะ แต่เราปล่อยผ่าน เราไม่โฟกัสเลย ซึ่งดีแล้วนะคะ ไม่ต้องไปสนใจเนาะ อย่าเอาอารมณ์ไปใส่เพราะชีวิตเราดีมากๆนะคะ แปดเหรียญ เราตั้งใจทำงานอย่างเดียวเลย ทำงานละเอียด ทำงานดี ขยัน ภาระงานเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ส้มมองว่ามันก็สมตัว สมกับสิ่งที่เราได้รับมานะ ตำแหน่งอะไรต่างๆนะคะ มองว่างานที่เกี่ยวกับในเรื่องของการเขียนการสื่อสารนะ ด้วยความที่ดาวพุธมาอยู่ในเรือนดี เพราะฉะนั้น การเขียนการสื่อสารการพบปะคนหมู่มากการประสานงานจะพูดเยอะหรือไม่พูดเยอะก็ได้ แต่มันอาจจะต้องเจอคนเยอะหรือเป็นการที่ introvert อยู่คนเดียว แต่ว่ามีการเขียน แบบเนี้ยก็ถือว่าดี นะคะ ทำได้ดีงาน handmade ก็ได้นะคะ Ace of Wands นะคะ ในช่วงปลายๆเดือนนะส้มมองว่าคุณน่าจะมีอยากทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ งานเสริมอะไรใหม่ๆ หรืออยากหางานใหม่เลยก็ได้ในบางคน แต่ว่าไม่บอกใคร นะคะ เพราะว่ามันยังมีภาระในเรื่องงานเก่าๆที่ยังต้องสะสางนะคะ สิบไม้เท้าหัวกลับเป็นงานเยอะงานหนักที่ต้องสะสางก่อนที่จะไปเริ่มใหม่ เพราะฉะนั้น จะไม่บอกใคร แม้ว่าอยากจะพูดแทบตายนะคะ แต่เรารู้สึกว่าไม่ควรบอก นะ เราเก็บเงียบไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเปิดตัวเนี่ยรู้กัน แต่ณตอนนี้คือไม่บอกใคร <laughs> เก็บเงียบ นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ ถ้าจะเป็นการสื่อสารหรือการพูดจะทำใน การทำงานอย่างเดียว แต่จะไม่พูดอะไรที่มันแบบไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและคนอื่นจะไม่พูด จะพูดอะไรที่เออมันเป็นในเรื่องงาน เป็นสาระจริงๆ เนี่ยแหละที่จะทำให้คุณได้ได้ผลดีในเรื่องงานนะคะ ในเรื่องของ เงินกันบ้าง บอกเลยว่าเงินมาเต็มมากๆกลางเดือนมีโอกาสใหญ่ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแน่นอน บางคนอาจจะเป็นเงินจากงาน บางคนอาจจะเป็นเงินจากการเสี่ยงโชคนะคะ หรือโชคลาภ ซึ่งส้มมองว่าก็ให้เอาพอประมาณนะ เสี่ยงโชคอะเอาไม่ให้เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่น อาจจะมาจากเลขที่บ้านที่มีเงินเข้าเยอะๆก็ได้นะคะ เงินสะพัดมากกลางเดือนนะคะ เอ่อ ตัวคุณเองเป็นคนขี้เห็นอกเห็นใจ เวลามีเงินเยอะชอบทำบุญ แต่ควรทำบุญกับคนที่เขาได้เงินคุณแล้วเขาจะไม่นินทาคุณลับหลัง เพราะมันมีนะ บางคนนะ ที่ไม่รู้คุณคนนะมันมี ส่วนใหญ่เนี่ย นะคะ คือ เขาเรียกว่า ชาวสิงห์มักจะทำคุณคนไม่ขึ้น นะคะ เออ คล้ายๆคนเกิดวันอาทิตย์อะ เพราะว่ามีอาทิตย์ในดวงชะตาเนาะ นะคะ ใน ในเจ้าเรือนราศีเลย เพราะฉะนั้น บางทีนะเรา สงสารเขาเนาะ เราทำดีกับเขา กลายเป็นว่ามันนินทาเมาส์เราลับหลังอีก เพราะฉะนั้นจะทำดีกับใคร อาจจะต้องดูให้ดี ใครที่ทำกับเราไม่ดีแล้ว นินทาโน่นนั่นนี่เรา อย่าไปทำดีกับเขา ไม่ต้องสนใจเลยดีกว่า ดีกว่า ไม่ต้องสนใจเลยดีกว่า นะคะ เพราะมันไม่มีประโยชน์นะ คนที่เขารักเรายังไงเขาก็รัก ไปทำดีกับคนที่เขารักเราดีกว่าเนาะนะคะ เสียเงินกับเรื่องอาหารการกินเยอะนะคะ แล้วก็เงินเข้ามาส้มมองว่าเข้ามาตามกำลังในการทำงานของเราด้วยนะนะคะ เอ่อ ส้มมองว่าคุณอาจจะเสียเงินกับเรื่องของการที่คุณ อยากจะทำอะไรที่เป็นแฮนด์เมดที่เป็นของคุณจริงๆ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของที่อยากจะได้อะไรประมาณนี้ แล้วมันต้องใช้เวลาในการรอคอยของนั้นๆก็ได้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการลงทุนในโปรเจกต์นะคะ อยากจะทำธุรกิจเพิ่มงานเสริมอะไรแบบนี้น่าจะมีการลงทุนอยู่แต่ว่า ส้มมองว่าคุณก็ไม่ได้ลงทุนเยอะนะ ค่อนข้างคิดเยอะนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เงินมัน เอ่อ ติดขัด ซึ่งส้มบอกว่าใน อยากให้ระวังในเรื่องเงินในช่วงประมาณปลายเดือน นะคะ พอได้เงินมาเยอะในช่วงกลางเดือนอยากให้ดูแล support ให้มันอยู่กับเรายาวๆ เพราะว่าปลายเดือนมันมีเกณฑ์ที่ต้องใช้เงินเยอะ เพราะฉะนั้นให้ save เงินไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพชาวสิงห์นะคะ หกดาบเบาหวานนะ เบาหวานนะคะ คนที่เป็นแล้วก็คือทรงตัว คนที่ยังไม่ได้เป็นก็คือต้องระวังที่จะเป็นนะคะ สามดาบหัวใจนะ คือบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อที่สัมพันธ์กับหัวใจก็ได้นะคะ ซึ่งต้องระวังให้มาก คืออย่าไปยกของหนักเกินไปอะไรแบบนี้ก็ได้นะ บางทีมันอาจจะเป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบก็ได้ นะคะ แต่ก็ถ้าไม่มั่นใจต้องไปเช็ค นะคะ เออ มันก็จะเป็นแบบ อย่าทำงานเยอะเนี่ย ทำงานหนักเกินไปอ่ะ ดูแลสุขภาพบ้าง เพราะเห็นอยู่ว่า ปลายเดือนทำงานเยอะนะ เยอะมากเลย อยากให้แบบจัดสมดุลในเรื่องสุขภาพกับงานให้ดีนะ เรื่องของน้ำ คือเวลาเดินทางทางน้ำต้องระวังหน่อย หรืองดเดินทางทางน้ำ เลี่ยงไม่ได้ก็ต้องระวัง นะคะ เออ เกี่ยวกับน้ำนะ ต่างๆนะ ชาวสิงห์ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับน้ำนี่แหละเนาะ ที่ ที่ต้องระวังอยู่นะ ช่วงนี้ก็ต้องระวัง แล้วก็พวก เอ่อ ความเครียดแพนิค ความวิตกกังวลหรือโรคซึมเศร้า ถ้าเกิดเป็นเยอะนะคะ ก็อยากให้แบบ เอิ่ม ไปปรึกษาคุณหมอ อืม ประมาณนี้นะคะ คนใกล้ชิดต้องให้กำลังใจนะคะ โชคลาภชาวสิงห์นะคะ มาจากชาวธาตุไฟหมดเลย Four of Wands Nine of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มาจากเพื่อนสนิทต่างเพศคนรักคู่ครองคุณพ่อคุณแม่ หรือทะเบียนรถก็ได้ อ่า ทะเบียนรถก็ได้นะคะ หรือผู้ชายที่มีเสน่ห์ที่อยู่ใกล้ชิดคุณก็ได้ โชคลาภถือว่ามี มีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องบอกแบบนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แม้ไม่ได้เยอะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เลขนำโชคนะคะได้ สี่หก หนึ่งเก้า สี่หกหนึ่งเก้า หรือ สี่หกศูนย์ สี่หกหนึ่งเก้า หรือ สี่หกศูนย์ อาจจะได้โชคลาภจากเด็กหรือคนท้องก็ได้นะคะ ในส่วนของไพ่ออราเคิลนางฟ้าค่ะ เห็นอะไรมีอะไรจะบอก อยากจะแนะนำอะไรชาวสิงห์บ้างนะคะ นางฟ้าบอกว่า release ปล่อย toxic ไปนะจ๊ะ ปล่อยไปอย่าไปยุ่ง นะ อย่าให้เขามาลดคุณค่าเรา เนาะ ไม่ต้องไปยุ่ง ขีดเส้นให้ชัดเจนว่า อย่าล้ำ <laughs> ประมาณนี้เนาะ เออ นะคะ ก็คือไม่ต้องไปยุ่งเลย ถ้าเขามายุ่งกับเรามากก็ต้องมีการแบ่งเส้นว่า เฮ้ย เราไม่ได้ไปยุ่งแล้วนะ อะไรแบบนี้ นะคะ ซึ่งส้มมองว่า ไอ้เรื่องคำพูดการซุบซิบนู่นนั่นนี่จากคนที่เขาไม่ได้รักเราอ่ะ ให้ปล่อยผ่านไปเลย คุณค่าขึ้นอยู่กับที่เราให้ตัวเรานะคะ ปล่อยวางนะความเครียดอะไรต่างๆเนาะอืมนะคะ learning new skills นะคะเนี่ยการเรียนรู้ใหม่ๆ การพัฒนาใหม่ๆ ให้เกิดไอเดียใหม่ๆ การเปิดอกเปิดใจเรียนรู้ใหม่ๆ จะทำให้คุณไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะว่ามฤตยูในเรือนการงานน่ะมันสำคัญ มฤตยูเขาจะชอบอะไรที่ เขาเขาจะชอบคนที่ไม่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เพราะถ้าหยุดเขาจะทิ้งไว้ข้างหลังทันที เออ มันมันก็จะทำให้ถ้าหยุดอะทำให้แบบการทำงานทำธุรกิจมันหยุดนิ่งหรือมันถอยหลังได้ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ skill ใหม่ๆ เพื่อเอาไปใช้กับการทำงานหรือทำธุรกิจหรือการเรียนสำคัญมากๆนะคะ การเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอยู่ตลอดเวลาสำคัญมากนะ Celebration มีการเฉลิมฉลอง อย่างที่บอกไปเลยว่ามีในเรื่องของการที่ได้งาน ชิ้นใหญ่ๆ มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งรวยทั้งดัง นะคะ ให้เวลาตัวเอง ได้ไปซึมซับ กับ สิ่งที่เราเหนื่อยมา เมื่อได้สิ่งดีๆ เฉลิมฉลองก็เอาพอประมาณไม่ต้องใช้เงินเยอะก็ได้เนาะ แค่ได้ให้ตัวเองได้ไปซึมซับกับ ความสำเร็จในระหว่างทางบ้าง นะคะ เพื่อดึงพลังงานดีๆ นะ หล่อเลี้ยงเพื่อให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในครั้งต่อไปนะ ส้มมองว่าให้คุณ ใช้ช่วงเวลาดีๆกับคนที่ support คุณบ้าง หรือกับตัวเองบ้าง ให้รางวัลตัวเองบ้างนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ก็มาการันตีนะว่า สิ่งที่เป็นช่วงเวลาที่แบบสุขสมบูรณ์น่ะ การเฉลิมฉลองหรือความสำเร็จอ่ะ มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณชาวสิงห์นะคะ ขอให้ชาวสิงห์มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ